ก็วันนี้มาฟิตติ้งนะคะก็อาทิตย์หน้าเตรียมตัวละเราจะเริ่มละเปิดจริงจจังๆแล้วค่ะพี่เจ็ดคนกลางเป็นไงบ้างคะพร้อมกันไหมเอ่ยพร้อมครับพร้อมพร้อมกันแล้วค่ะอันนี้มีปรับลุน้องๆยังไงบ้างไหคมคะก็มีการปรับให้โตขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วมีการปรับเปลี่ยนบทด้วยเพราะว่าเนื่องจากที่อานนนเนี่ยได้ออนไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้พี่เจ็ดก็มีการปรับเปลี่ยนบทที่เรื่องราวหลังจากที่อานอน์เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มีเรา่าเรื่องให้ฟังเลยว่าใครเป็นยังไงทำอะไรก่อนใน EP แรกค่ะแต่ก็ไม่ได้ทั้ง EP นะก็จะเป็นแบบว่ารีแคปเร็วๆให้ให้ทุกคนที่ยังไม่เคยดูในเรื่องของอานนท์หรือว่าแฟนๆที่ยังไม่ได้อ่านนิยายเนี่ยเข้าใจเรื่องด้วยค่ะและอย่างในตัวของน้องๆเองอะคะ่ะอันนี้มีบทมีน้องใหม่เข้ามาด้วยใช่ค่ะอาน,นใช่ไหมคะใช่ค่ะคะอ่าก็มีน้องเลโอไต่เป็นไงบ้างคะ,ะมาเสริมทัพมาเสริมทัพ ผมก็สำหรับโอแล้บทบเป็นตรงครับผมก็รอบนี้ก็มาเป็นเด็กฝึกงานเลรกเตอร์อาจจะดูโตขึ้นครับส่วนไต่ก็จะรับบทเป็นกัสครับผมเป็นเด็กฝึกง,งานของพี่เอ,อื้อครับค่ะและอย่างคนสื่น,นะคะเนี้ยอย่างวันนี้มาใช่ไหมครเห็นรูปเลยคือทุกคนหลอ่ขอขึ้นจากที่ชีวิต ยังไงคะเนี่ยใครครับใครคะใครครับใครครับทุกคนทุกคนหล่อขึ้นเพราะว่าถูกปรับลูกให้โตขึ้นจากตอนอย่างอย่าเล่นกับอานนท์อะไรเงี้ยน้องก็จะมีความแบบว่าเด็กน่ารักใส่สายแต่เรื่องนี้ก็จะมีความโตขึ้นแต่เรื่องราวสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอะแอคชั่นใช่ไหมไม่ใช่ขอแก้ข่าวขอแก้ข่าวคือฟังคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าเรื่อง พี่เจ็ดคนกลางเนี่ยจะแอคชั่นมากขึ้นเรายิ้มบอกว่าฟิตร่างกายหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นหนังบูหรือเปล่าไม่ใช่แต่ก็จะทําให้ตัวละครเหนื่อยขึ้นมีอะไรทํามากขึ้นอะไรอย่างเงีะะ้ยค่ะทำไมต้องไปฟิตร่างกายด้วยคะมันเหตุการมันจะจะอยู่ในออฟฟิศอยู่ปะคะเนี่ยยังอยู่ในออฟฟิศอยู่ค่ะแต่ด้วยความที่ว่าน้องจะต้องเล่นแบบว่าคอมเมดี้มากขึ้นด้วยมีเอเนอร์จีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเรายิ้มไม่ค่อยมีเอเนอร์จีเท่าไหร่ในชีวิตจริงว้า <c oughs> ใครไม่มี ฟินมาแล้วค่ะแล้วฮะดูจากหน้าอกได้และหัวใจอ่าฮะอุ้ยดังมากเลยนะขอบขูกกันนาะแล้วอย่างในฝั่งของทางอานนท์เนี่ยค่ะสองคนเนี่ยเออจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับมากขึ้นไหมคะก็จริงๆก็รักกันแล้วครับแค่นั้นแหละค่ะไม่ปรับเปรับเปล่าปล่าหรอ ตอบไปตรงคำถามก็เดิมจริงจริงก็ปรับเหรอครับก็น่าจะเป็นการที่เราสองคนโตขึ้นครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับผมก็คงเหมือนกับไม่ต้องแอบแล้วไม่คอยเยก็ถือว่าเป็นคู่ที่คั่งรักกันมากขึ้นอันนี้พูดกับบีบเอ่อบีบเรื่องว่าครั้งที่เราเป็นแมวไฟครั้งนี้ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะแอดวานขึ้นไปขนาดไหนเป็นแมวน้ำตอบไปแมวน้ำไม่ได้ครับ ใช่แล้วอย่างเรอต่ายนะคะพอกลับมาเนี่ยน้องต้องไปแบบก็ไปเรียนรู้อะไรดีมากขึ้นไหมคะถึงจะสนิทกันก็เธออะไรอย่างงี้จริงๆเหมือนได้เจอเจอกับบ้านดูมันดีอยู่แล้วด้วยสองคนนี้อะไรเงี้ยเรื่องความสนิทก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่โตขึ้นแล้วก็จริงๆรแล้วมีร่างคนนิ่งอ่ายังไงครับคุณต่คุณเรอต่ายก็เราร่างคนเหรอถ้าถ้าให้ให้เปรียบตัวละครกัสเลยครับก็รูปร่างภายนอกก็จะเหมือนเอือรับผม ภายในเราจะเป็นคิงครับมอืส่วนของโอสลับกันภายนอกเป็นคิงภายในเป็นเอื้อครับอันจะดูนะมันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็จะอะไรสักอย่างต้องรอติดตามครับอันนี้เรื่องอะไรสุนทายาทสะาร์ตไปแล้วเป็นลูกหล่าเป็นลูกหล่าชายาสปร์ตารใช่ทายาทอสูรชายาสปรได้ไหมได้ให้มาตอนนี้คือได้เข้าแบบว่าร่วมกันแล้วเหรณ์หรือว่ากำลังอยู่จะเตะตั้อะไรอย่างเนี้ยจริงๆตอนนี้ก็แบบว่ากำลังอยู่ในโพร ที่แบบว่าก็มีการแบบรีทูบทครับผมแล้วก็มีการแบบถามน้องศึกษากันเองแบบว่าเหมือนน้องก็ถามว่าเออตัวละครของเอื้อเป็นยังไงตัวละครของคิงเป็นยังไงบ้างซึ่งเราก็เราก็ถามน้องเหมือนกันว่าแบบเออแล้วตัวละครของน้องเป็นยังไงบ้างเพื่อที่แบบว่าเราจะได้รู้สึกเหมือนกับเราเพิ่งจะได้มาเจอกันจริงๆอะไรประมาณนี้ครับค่ะอยางขอที่ยืนยัตรงส่วนไหนที่น้องๆยังแบบว่าเฮ้ยอีกนิดนึงไหมคะก่อนจะเปิดกล้องจริงๆแล้วสําหรับ สำหรับหน,หนูหนูว่าทุกคนค่อนข้างพร้อมนะคะใช่ไหมคะครับใชนนค่ครับเราเล่นงอะไรใช่การยังหลักกระบวรหลักก่อนค่ะพร้อมแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่จะเปิดกล้องเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอะไรนะคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆเขาตื่นเต้นตลอดเละวลาว่าเฮ้ยอยากออกกองแล้วอ,อยากออกกองแล้วจริงวันเนี้ยผมนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนเพราะว่า ตื่นเต้นแกตะโกนทำไมพี่เจนเนี่ยพี่เจน่คือนอนไม่หลับพยายามนอนหลับแล้วแล้วก็เพิ่งมาหลับตอนทีตอนกี่โมงไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่าตื่นสายแต่มาตรงเวลานะครับแต่มาตรงเวลาวันนี้ก็อัดกาแฟไปแล้วสองแก้วก่อนสามสามแล้วสามแล้วอ๋อบ่ายสอเองนะสามแล้วหรอเสามแก้วแล้ววันนี้พี่ชมิชจะให้ถ่ายกันถึงกี่โมงเนี่ยอ๋อบ่ายสองโมงครึ่งก็เลิกนะค่ะเราเล่นเนอ่ดแล้วต้องปากปากเนาะยัังงไล่ะครบ อ๋อพี่มงคลเหรอครับก็โตขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานมากขึ้นหล่อขึ้นด้วยหล่อขึ้นด้วยอสมจริงกับชีวิตจริงไงมึงขึ้นอย่างน้องไม้น้องไม้แบบว่าอย่าเล่นกับอานนโผล่มาแว็บหนึ่งก็เตรียมตัวเซอร์ไพรส์กับคาแรคเตอร์น้องไม้ได้เลยแบบแปลงร่างเหรอ เยืเงียบ้สื่อเงียบ้สื่อยังไงบ้างพี่หมครับผม้ผมองม้ก็จะเป็นคนที่อบอุ่นครับคอยเทคแคร์ช่วยเหลืองานคนอื่นแต่เราจะช่วยเหลือแบบเป็นพิเศษกับพี่เจดครับผมแล้วก็จะสนิทกันมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีแบบพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าไปในทิศทางไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผมค่ะ้ือความสองคนนี้ก็สนิทกันมากอะมันต้องมีอะไรที่แบบเพิ่มอีกไหมคะ เอ,เ,อเอนจริงจริงเราเคมีสองคนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าได้อยู่แล้วทุกคู่ได้อยู่แล้วในเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็คือแค่จัดวางให้เป็นคาแรคเตอร์เพิ่มลดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เข้ากับคาแรคเตอร์ในเรื่องเราจะเปิดกล้องแล้วาแพลไบ,บ้างคะจะแบบได้ดูอะไรยังไงไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยอยากรูเออไม่เราอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่แต่เราจะพูดเลยว่า เร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปตัดไปปีนี้ไหมคะอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนปีนี้แน่นอนเจอกันแน่นอนพี่7คนกลางมากลางให้พวกคุณได้ดูแน่นอนอําคำคมคำคมถ้าเกิดสมมุติว่าจะแคปไปใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะคะฝนเอตามเอาน้องๆนีกว่า ครับก็พิจารณากลางมาแล้วนะครับก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามผลงานพิจารณากลางด้วยนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์พิจารณากลางเดี่ยวถ้าเกิดมีบวงสรวงต่อไหนเนี่ยพวกเราจะแจ้งทางออฟฟิเชียลนะฮะแล้วก็ขอให้ทางสื่อแล้วก็ทางแฟนคลับทุกคนมาเจอกันให้กลังใจที่บวงสรวงนะครับมาฝากหน่อยค่ะขอได้ยินเสียงหน่อยฝากค่ะครับครับผมผมไม่ได้พูดเลยใช่ไหม,มครับผมงี้ก็ ฝากทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากชาวออฟฟิศนะครับก็วิจัยตรงกลางเราตั้งใจทำเต็มที่แน่นอนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะรอติดตามนะครับผมแล้วก็รสชาติสนุกเพิ่มขึ้นเมื่อกี้แอบฟังนะฮะเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเป็นคอมเมดี้นะครับผมฝากกันด้วยนะครับโอเคครัขบขอบคุณครับ